พระคาถานี้สวดแล้วเงินเข้ากระเป๋าไม่หยุด โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาตลอดเวลา พระคาถานี้ผู้ใดสวดภาวนาทุกเช้าค่ำ เงินจะไหลมาเทมา ทรัพย์สินที่มีอยู่ก็จะงอกเงย ดึงดูดทรัพย์เข้ามาเพิ่ม เงินทองไม่แห้ง พระคาถาเจริญทรัพย์งอกงาม พร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบสวดพระคาถาว่า สิริงนามะ อัตโนสันติกัง อาคัจฉันติง นิวาเรตุง ณวัตติ นิจจัง ทะนัง ลาภัง อาคัจเฉยยะ หากพระคาถาบทนี้ขึ้นหน้าเฟซท่านใด ขอให้ท่านกดแชร์ออกไป เพื่อเป็นธรรมทานให้ท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ขอให้ท่านหมดหนี้หมดสิน ร่ำรวยเงินทอง ดังพระคาถาที่ท่องมา สาธุ